ค่ะวันนี้พามาชมไผ่ซางหม่นอายุปีครึ่งนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยเนี่ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ พี่เพนจะตอนกิ่งแล้วค่ะ ก็รอยืมบันไดพี่เขยนะคะรอพี่เขยกลับมาจากเมืองก่อน แล้วก็ยืมบันไดตัดปลายไผ่แล้วก็ลูดกิ่งไผ่นะคะ ตรงนี้ จะเป็นต้นพี่ไอตัวข้างบนอีกตัวหนึ่งอะค่ะ ไอกอที่โตๆมี4กอนะคะ ซางหม่นของพี่เพน <laughs> มีไม่เยอะละค่ะ ก็ตอนแรกพี่เพนว่าจะสั่งมาอีก แต่ทีนี้ไม่เอาแล้วค่ะ มีต้นเป็นของตัวเองเลย ก็ต้องทำการตอนประหยัดเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังสวยเลย เนี่ยเขาก็ออกหน่อมา แต่พอดีพี่เพนเลิกให้น้ำเนาะเพราะเข้าสู่หน้าฝนแล้วมั้งไง นี่หน่อก็ฝ่อแล้วค่ะ นี่เห็นไหม ยังมีแป้งติดนวลๆอยู่เลยค่ะเนี่ยมนมนซางหม่นเพราะอะไรเขาถึงเรียกซางหม่นเราก็ไม่แน่ใจไม่รู้ดูคราบแป้งนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าคนชอบไผ่นี่นะ จะชอบเลยค่ะ ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะสำหรับไผ่ปีครึ่งค่ะ ก็พี่เป็นอยากมีสัก100 กอค่ะ ไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ ไว้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำอะค่ะ หรือไม่ก็ไว้ขายก็ได้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ พามาดู ซางหม่น เป็นอีกไผ่หนึ่งที่ลำต้นตรงนะคะ สวยงามเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างพี่เพนก็จะปลูกพวกกิมซุงนะคะ ไว้ขายหน่อเห็นไหมคะ เดี๋ยวพามาโชว์ซางหม่นก่อน เนี่ยค่ะ ความสูงของเขาเดี๋ยวเพนพาดู ตืด นู่น ปื๊ด เดี๋ยวเพนต้องตัดปลายแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวพอได้ยืมบันไดพี่ก็จะมาเลาะ ตัวที่ตอนได้ก็มี กี่ต้นเอ่ยประมาณ3ลำค่ะ ตัวที่ตอนได้ก็ประมาณ3ลำ นะคะแบบนี้ก็ตอนได้เพราะเราตอนปลูกเองเนาะเดี๋ยวพี่เพนจะมาตัดปลายเนี่ยค่ะ นี่ก็ได้แล้วก็ต้นก็อายุนี่ได้แล้วค่ะ แล้วก็เราก็ดูแลเอาอะค่ะ เดี๋ยวมันเลาะตรงนี้ออกเหลือไว้ตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ เราก็ดูแลเขาเดี๋ยวเขาก็ จะดูแลเราใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูกอนี้ค่ะ หัวเราะยังมีความสุขนะคะ กอนี้ก็ตอนปีกายก็ทำท่าว่าจะตายเหมือนกันล่ะค่ะ ก็ กำลังสวยเลยต้องรีบตอนนะคะเพราะตรงนี้หน้าฝนแล้วดินมันจะชุ่มมากเลยเดี๋ยวพี่เพนจะยกร่องให้ลึกนิดนึง เพื่อที่เขาจะได้ระบายน้ำได้ไม่งั้นไผ่พี่เพนน่าจะ มีอาการแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วเป็นบทเรียนเลยเกือบไปแล้วปีที่แล้วแต่ก็รอดมาได้นะคะ คือเขาสะดุดตอนนั้นแหละค่ะที่มันเขาไม่โตเต็มที่ เขาสะดุดตอนที่ฝนปีที่แล้วอะค่ะ รู้สึกน้ำตรงนี้จะขังเยอะไปหน่อยก็เลยนี่แหละค่ะเป็นที่มา ได้ขนาดนี้พี่เพ็ญก็โอเคแล้วค่ะเนี่ยค่ะ สวยงาม ซางหม่นนะคะ อายุประมาณปีครึ่งค่ะ ก็สวยๆประมาณนี้แหละ ก็ลำต้นเขาจะตรงนะคะซางหม่น ก็พี่เพ็ญยังไม่แน่ใจว่าจะเก็บไว้ตรงนี้ยาวไปหรือว่าจะขุดย้ายออกไปนะคะ ถ้าพี่เพ็ญตอนเสร็จพี่เพ็ญขุดเง่าย้ายออกไปพี่เพ็ญก็ได้อีกเยอะเลยค่ะ ก็เอาออกจากโซนของไผ่บงหวานเนาะ เพราะว่าตอนที่พี่เพ็ญปลูกคือไม่ได้ตั้งใจปลูกตรงนี้นะคะ ที่พี่เพ็ญปลูกเพราะว่าไผ่บงหวานตายแล้วก็ได้ซื้อกิ่งตอนมาพอดีไม่รู้จะใส่ตรงไหน แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ที่ต่ำที่สุด ก็กลัวมันตายอีกรอบพี่เพ็ญก็เลยเอาตรงนี้เลยค่ะ ก็นี่แหละพามาชมก็คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า